คุณวัลลียากุ
อ๋อ
คุณวัลลียากุก็นัดกันออกกองไปที่วัลลียากุปรากฏว่าพอเดินเข้าไปในวัดเนี่ยมันก็จะเป็นสถานที่ที่แบบ
เออ
มีแต่โกศแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแท่งปูนเป็นช่องๆแล้วก็ใส่ศพเข้าไป
เออที่เขาเอาไว้บรรจุพวกอัฐิ ใส่ศพ
ใช่เพราะวัลลียังไม่ได้โดนเผา
ไม่ใช่ใส่กระดูกด้วยนะ
ไม่ใช่แล้วทีมงานก็เตรียมตัวถ่ายทำให้ลองจินตนาการนะครับสมมติว่าตรงนี้เป็นฝั่งที่เป็นช่องใส่ล่างแล้วตรงนี้ข้างนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเมนที่ใส่กระดูกตำแหน่งของวัลลีที่อยู่เนี่ยตรงทางสามแพร่งพอดีผมก็เดินไปปรากฏว่าวัลลีนั่งอยู่ข้างบน
บนไหน
บนหลุมของเขา แล้วมองมาตอนแรกเราก็คิดว่า
หุ้ย
ตาฝาดหรือเปล่าแต่หันไปก็ยังเจออยู่พอนับ5 4 3 2หาย ก็ไม่เป็นไร
เอ้าเหมือนอยากจะมาแบบสื่ออะไรบางอย่างแต่ก็พอถึงเวลาปุ๊บก็หาย
ครับแล้วก็ หายแต่ในขณะที่ทุกคนอยู่ในภวังค์ผมเดินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยกำลังจะจุดธูปแล้วขอเชิญวัลลีอีกรอบหนึ่งจู่ๆทั้งกองอ่ะร้องเฮียขึ้นมา
เกิดอะไรขึ้น
เพราะมีผู้หญิง ปรากฏอยู่หลังอัฐิ หลังเจดีย์เดินออกมาแล้วอุ้มเด็ก
เดี๋ยวคือทุกคนเห็นเหรอ
เดิน เห็นหมดเลยเห็นด้วยตาเนื้อเลยเดินออกมาจนทุกคนร้องเชี่ยเกิดอะไรขึ้นสุด
เขาได้ถ่ายไหมตอนนั้น
ได้ทาย
ถ่ายติดไหมอะ
ติด
ฮะ
ก็คือคนจริงๆ
อ๋ออุ๊ยขนลุกเดี๋ยวก่อนคือ
คือที่บอกว่า จำไม่ลืมก็คือเป็นแรงงานต่างด้าวเหมือนกันรู้ว่ามีถ่ายทำเลยมาดูแล้วดันไปอยู่ตรงไหนไม่อยู่ไปยืนอยู่หลังโกศ
แล้วเด็กมาซะด้วย
แล้วเดินออกมาแล้วตัวดำเหมือนกัน
แล้ววันนียากุเนี่ยคือตายทั้งกลม
ใช่แล้วมีลูกด้วยมีลูกที่แบบเขาเรียกว่าคดีตอนนั้นก็คือตาย3ศพก็คือมีคุณวัลลีมีลูกแล้วมีลูกในท้องแล้วผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อวัลลีเขาห่วงอะไรก็คือว่าเราพอเราได้คุยกันจริงๆก็คือตอนช่วงน้ำท่วมใหญ่
ครับ
วัลลีเนี่ยพาลูกจะไปหาสามีปรากฏว่าระหว่างทางไปไม่ได้คือน้ำมันท่วมหนักเขาก็เลยพาลูกกลับมาแล้วก็จะข้ามถนนปรากฏว่ารถไม่เห็นเนี่ยก็เลยชนเสียชีวิตทั้ง3ศพ
คือ คุณวลีเนี่ยเขาตั้งใจมาตามหาสามีที่เมืองไทย
ใช่ ไม่เขาอยู่เมืองไทยด้วยกันเพียงแต่ว่าแยกกันอยู่พอเกิดน้ำท่วมก็เลยจะไปหาสามี
อ๋อ อ๋อ
แล้วปรากฏว่าสิ่งที่วัลลีต้องการจริงๆก็คือว่าอยากให้เขาได้จัดงานศพแล้วเหมือนกับเอาเขากลับ ทีนี้เหมือนญาติๆเขาก็ยังไม่เห็นด้วยกับการทำตรงนั้นเพราะว่ามันมีข่าวว่าวัลลีช่วยเหลือคน
อ่า
เป็นที่โด่งดังขึ้นมาว่าหลังจากที่รายการออกอากาศไปเนี่ยมีคนมาขอให้วัลลีช่วยเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ปรากฏว่าคนก็ได้โชคลาภกันก็เหมือนกับญาติๆเขาก็เลยอยากให้วัลลีช่วยคนจนถึงทุกวันนี้ถ้าทุกคนไปที่วัดนี้ก็จะเจอศาลวัลลียากุพร้อมรูปของลูกและรูปของวัลลียากุยังคงอยู่แล้วมีคนยังไปไหว้ขอวัลลีจนถึงทุกวันนี้
ครับ แล้วร่างอ่ะ
ร่างก็คือเผาแล้วแล้วก็เก็บเป็นไอ้นี่แทนฮะทำพิธีละแต่เก็บเป็นอัฐิไว้นี่คือเรื่องจริงฮะไปยังไปดูได้ครับวัลลียากุก็ยังอยู่ที่นี่เทปวัลลียากุเป็นหนึ่งเทปที่คนเนี่ยไปตามดูกันเยอะแล้วก็ไปหาวัลลียากุเยอะมากครับ
เออมันเป็น